สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาย้อมสีไม้กันนะครับ ด้วย สีย้อมไม้เบเยอร์ ผมจะเอาสีย้อมไม้อันนี้ก็เป็นสีไม้มะฮอกกานีนะครับ เริ่มแรกเราก็ขัดพื้นผิว ทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะครับ เตรียมงานก่อน และขั้นต่อไปเราก็ จะมาลงสีกันนะครับ สีนี้เราก็ ตกกระป๋องเล็กสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับเบเยอร์ อ่าในเมื่อเราขัดเรียบร้อยแล้วเราก็ เตรียมมาลงสีกันนะครับ อ่านี่ครับสีกระป๋องเล็กเราใช้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช้แปรงนะครับใช้ผ้าขนหนูสะอาดชุบ บีบหมาดๆแล้วก็นำไป ทา ตอนนี้อดิตก็ทารอบแรกนะครับ ทารองพื้นไปก่อนรอบแรก ทาลงไปเลยนะครับไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะเรียบไม่เรียบนะครับทาให้มันกบสีไม้สนให้หมด อ่าไล่ตามขอบตามมุม ให้เรียบร้อย รอบแรกเสร็จก็ต้องปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งนะครับก็นานอยู่พอสมควรครับผมว่าจะลงสักสามรอบนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มาดูผลงานรอบแรกกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่านี่ก็สีละย้อมรอบแรกที่เราย้อมไป บางคนพอใจแค่นี้ก็เอาแค่นี้นะครับแต่ผมก็จะเอาให้เข้มกว่านี้ผมจะลงสักสามรอบ ครับเดี๋ยวรอดูชมกันต่อนะครับ